ท่านผู้ชมครับ เหนื่อยเลยครับ วันนี้ เข้าป่า เดิมๆเลยฮะ มาเจอตำลึงครับ เนี่ยเป็นตำลึงผสมนะฮะระหว่างตัวผู้ <coughs> กับตัวเมียนะฮะ นะเขาผสมกันได้นะ ผสมกันได้ระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะฮะอย่าง ดูใบฮะใบลักษณะนี้นี่ตัวเมียนะครับ แต่ว่าลักษณะที่ออกมาแบบนี้หลายแฉกเนี่ยคือตัวผู้นะครับ นี่ตัวเมียตัวผู้นะเขาผสมกัน ผมมาเจอพอดีจริงๆแล้วมันเป็นหน้าแล้งเนี่ยช่วงนี้ตำลึงจะต้องทิ้งแต่ว่าตำลึงต้นนี้เขา นี่ครับ เขาทิ้งยอดแต่ว่า มี ดอกมีผลนะฮะ นี่ครับดูรากก็ ใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวจริงๆก็ใช้ประโยชน์ได้นะฮะ ก็เลยตัดสินใจว่า เอาไป ไว้ทำยาให้เพื่อนๆนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็รู้กันแล้วว่าตำลึง เป็นยาบำรุง นะครับ โดยเฉพาะรากตำลึงกับ <coughs> รากผักโขมนะครับ รากผักโขมช่วงนี้ก็กำลัง ผักโขมกำลังเกิดนะครับรากกอยังไม่ใหญ่แต่ว่าตำลึง สำหรับต้นที่ไม่ตาย อยู่ใกล้น้ำนี้ก็อยู่ใกล้บึงฮะนี่บึงครับ ฮะก็อยู่ใกล้น้ำจะว่าเป็นบึงก็ไม่ใช่ฮะเป็นคลองริมถนนนะครับเขาก็เลยได้น้ำได้ความชุ่มชื้นออกดอกครับ ครับ นี่นะครับวันนี้ ผมก็เลยตัดสินใจครับ ขุด เอารากเพราะว่า ตอนนี้เดือนนี้ประมาณเป็นเดือนสามนะครับ ถ้าเป็นเดือนไทยก็ใกล้ๆจะเข้าเดือนสี่เนี่ยครับดูต้นครับ นี่แล้วก็ดูรากครับเขาจะเก็บ สรรพคุณ เก็บยาบำรุงเก็บอาหารเอาไว้ที่รากที่โคนนี่นะครับ แล้วผมก็พยายามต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 ามดูที่ครับ ดูว่านู่นฮะรากเขาเห็นไหม รากเขาไปนู่นถึงนู่นเนี่ยผม ดึงขึ้นมาหมดแล้วนะครับนะตัดเท่าที่จำเป็นนะฮะแล้วก็ไม่เอาทั้งหมดครับเพราะว่า ตำลึงเนี่ยถ้าเราทิ้งรากเขาไว้นะครับเดี๋ยวฝนตกมาเขาก็จะเกิดต้นใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นการเก็บสมุนไพรไม่ว่าจะใกล้บ้านไกลบ้านในป่าเราไม่เก็บให้มันหมดครับเราเก็บก็เพื่อที่จะทิ้งเอาไว้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวก็จะตัด ตัดเอา เฉพาะตรงเง่านี่ตรงข้อเนี่ยนะครับ เนี่ยข้อนี้ครับเนี่ยตัดตรงข้อ ที่เป็นข้อที่ดูมีพละกำลังแข็งแรงเนี่ย แล้วก็ส่วนรากเนี่ยไปนะครับ พอตัดส่วนนี้ไปปั๊บเนี่ย เราก็จะได้ รากเพื่อเอาไปต้มหรือเอาไปดองนะครับแต่รากขนาดนี้เนี่ยนะอวบตั้งแต่ต้นจนปลายเลยนะครับรากตรงยาวๆออกไปเนี่ยจะเป็นรากตัวผู้นะฮะแต่ว่าในฤดูแล้งเนี่ยฤดูนี้รากตัวผู้ก็จะอวบครับเพราะว่าเขาจะเก็บอาหาร เก็บตัวยาเก็บสมุนไพรเอาไว้ที่รากนี่นะครับดูดีครับนี่นะเขาไม่ออกเป็นตัวใหญ่แต่ว่า ไม่ออกเป็นหัวใหญ่แต่ว่าเป็นหัวยาวแล้วก็เป็นอวบเลยนะครับนี่ แค่เห็นก็รู้แล้วว่ามีกำลังนะครับเดี๋ยวจะตัดเอาแค่ตรงนี้ครับ นะฮะเดี๋ยว เอาเครื่องตัดมานิดหนึ่งครับ เดี๋ยวดู อ่ะ จี้เลยจี้ดูตรงนี้ไว้นิดหนึ่งนะครับนี่ ดูหัวเขาครับ โอ้หัวใหญ่เกินนะครับ เดี๋ยวพอดีมีดอยู่ตรงนี้แหละครับแต่ว่าผมจะใช้ กรรไกรตัดแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ เมื่อเจอของดี เราก็จะตัด ตัดเอาไว้ ประมาณอย่างนี้นะครับเอาเฉพาะข้อ ที่สามารถที่จะไปต้มได้ ไปทำเป็นยาได้เอาไปนะครับนี่ตัดประมาณนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ ตัดตรงนี้ ตรงนี้ นี่ครับ ทีนี้พวก เครือเล็กน้อยที่เขาแตกจากตรงนี้เนี่ยนะฮะอันนี้เราก็ต้องตัดทิ้งครับ เราก็ต้องตัดทิ้งนะครับแล้วก็ ต้นเขาเนี่ยจะไม่ตายฮะ ต้นเขานี้จะไม่ตายทำไมถึงไม่ตายเพราะว่า เขามีรากอยู่ครับ คือตรงลำต้นเขาเนี่ยไปถึงดินตรงไหนตรงนั้นก็จะเป็นรากนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นรากเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงบอกว่าตำลึงเนี่ยตัดยังไงก็ ไม่ตายนะครับตัดยังไงก็ไม่ตายนี่คือสิ่งที่เราได้ครับนี่ได้ตัวเรือนได้รากนะครับดูฮะโน่นโน่นโน่นได้หมดครับ เอาละครับเราก็จะเอาไป เอาไว้เอ่อ เอาไปตากแดดให้แห้งก่อนแล้วก็ดองเหล้าได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ดองเหล้าถ้าจะต้มก็ใช้ต้มสดก็ได้ครับเอาไปล้างให้สะอาดนะฮะ แล้วก็ต้มครับถ้ามีรากผักโขมก็ใส่รากผักโขมไปด้วย นะครับก็จะถือว่าเป็นยาบำรุงครับ บำรุงได้ทั้งชายทั้งหญิงเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งครับแล้วก็เรากินได้ด้วยความมั่นใจเพราะอะไรครับเพราะว่าตำลึงปกติเรากินยอดกินใบ กินเครือเขากินได้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับยาบำรุงไทยแท้หาง่ายตามป่าใกล้บ้านครับ อาจารย์เช้า Channel อย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งนะครับขอบคุณครับ